สวัสดีค่ะ ป้าป้าพามาตะลุยร้านเค้กโปรตุเกสอีกแล้วค่ะ วันนี้ป้ามาตามหาเค้กฝอยทอง เห็นไหม เค้กฝอยทอง ที่นี่เขาก็จะทำสดๆข้างล่างเนาะ แล้วก็ ก็จะมีร้านก็จะแบบง่ายๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเค้กฝอยทอง เห็นไหมเขาจะมีฝอยทอง on top ก็มีคัสตาร์ด แต่รู้สึกสิ่งที่ป้าตามหามีสามอันโชคดีไป อันนี้จะเป็นโดนัทของโปรตุเกสแล้วก็มีคัสตาร์ด You are you gonna serve me? เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวป้า Can I have um, three portion of um, this one? No, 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 the next one, the roll. Yeah, that one, yeah. Thank you. นี่สิ่งที่ป้ามาเอา คืออันนี้ Yep, three. ป้ามาซื้อสามอันเลยที่มีเพราะว่าหลานๆชอบเนาะ That's it, thank you. เดี๋ยวป้าจ่ายเงินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ